วันนี้ผมจะมา ให้ไก่ต่อนะครับ ไก่ต่อหรือว่าไก่แจ้ของผมนะครับ ให้กับ ทีมงานนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ ไก่สีสาก็ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งอยู่นะครับนี่นะครับสี่ตัวที่เหลือ ที่จับได้นะครับ ไม่ใช่ที่เหลือครับ ที่เหลือมองยังไม่เห็นนะครับ มันวิ่งเข้าในป่านะครับ ก็เป็นลูกผสมนะครับ มีเชื้อป่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไก่ป่า เพราะว่าเลี้ยงอยู่บ้านนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับ หรือว่าเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆใน Facebook นะครับ ที่กำลังติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็พบกับผมมาร์คไทบ้านนะครับ
ส่วนผมกล้าไทบ้านครับ
วันนี้ก็เจอกันช่วงเย็นนะครับ 5:30เกือบ6 โมงนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศนะครับ แจ้งข่าวสาร ใน ชุมชนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ผมจะมา ให้ไก่ต่อนะครับ ไก่ต่อหรือว่าไก่แจ้ของผมนะครับ ให้กับ ทีมงานนะครับ คือกล้าไทยบ้านนะครับ เพราะว่า ช่วงที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมไม่อยู่ ผมให้น้องกล้าไทยบ้านนะครับ มา ดูแลให้นะครับ ก็เลยจะให้ไก่ตอบแทนนะครับ เพราะว่านกเขาผมก็ให้ไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็จะให้ไก่ตอบแทนด้วยนะครับ เป็นสิ่งตอบแทนถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะครับ ตอนผมลำบาก ก็มีน้องชายมาดูแลให้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะให้ ตอบแทนนะครับ ในทีมงานเดียวกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ กำลังจะจับนะครับ ไก่ที่จะให้ ก็จะจับจะถ่ายให้พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมได้ดูกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจไก่ต่อก็ลองติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นไก่ที่ผมจะให้กล้าไทยบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเล็กนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้ผมจะให้ไป10ตัวนะครับ เป็นสีสาทรงป่านะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายพ่อมันให้ดูนะครับ ตัวตอนนี้ก็จับได้2ตัวแล้วนะครับ ผมจะให้เป็น10ตัวนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพ่อมันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อมันนะครับ ก็มีเฉลยแล้วนะครับ เสียงดีด้วย นี่ครับจะถ่ายให้ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะครับ ไก่สีสาก็ติดต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งอยู่นะครับนี่ มีเฉลยหมดแล้วนะครับ ตัวเมียตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ เป็นลูกของพ่อแม่นี้เลยนะครับ ที่ผมจะให้กล้าไทยบ้านไปนะครับ เดี๋ยวก็รอมันขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะทำการ จับมันนะครับ จับลูกมัน เดี๋ยวพาไปดูพวกที่จับไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้กล้าไทยบ้านจับออกมาให้ดูครับ นี่นะครับก็ให้กล้าไทยบ้านจับมาแล้วนะครับ จะมาดูใกล้ๆกันครับ อันไหนตัวผู้ตัวเมียครับเซียนกล้า
อันนี้ตัวผู้
ทำไมถึงรู้ครับว่าเป็นตัวผู้
ตัวผู้งอนมันเจียวออกก่อนนะครับเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าตัวผู้งอนออกก่อนนะครับ
ตัวเมียเนี่ยนะมันแตกต่างกันอยู่ครับ
ใช่ครับ นี่นะครับชมหน้าผู้เชี่ยวชาญ นี่นะครับจับได้แล้วนะ2ตัวนะครับเหลืออีกประมาณ8ตัวนะครับผมจะให้หมดชุดเลยนะครับถ้าตีเป็นเงินก็หลายบาทอยู่นะครับแต่ว่าทีมงานเดียวกันครับแบ่งกันไปเล่นครับไปครับหลังจากเอาข้าวล่อนะครับพี่กูเห็นเขาหลายตัวอยู่ในนั้นแหละในนั้นแหละเดี๋ยวให้กล้าที่บ้านเข้าไปจับนะครับ นี่ เซียนกล้านะครับเข้าไป ผมก็เห็นมันเข้าหลายตัวอยู่นะครับได้ไหมได้ไหม โอ้ได้1ตัวนะครับ นี่ครับเอามาโชว์หน่อยครับ ไหนครับไหนครับ ดูหน่อยครับ โอ้ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับสีสา ตอนนี้ได้3ตัวแล้วนะครับ4ตัวแล้วไปดูที่เหลือกันครับ นี่นะครับ ได้4ตัวนะครับกับมือถืออีก1ตัวนะครับกับมือถืออยู่นี่1ตัวนะครับ เป็น4ตัวนะครับ ว่าไงครับจะไล่ต่อไหมครับวันนี้
เอาแค่4ตัวพอครับ
อ๋อกล้าไทยบ้านบอกเอา4ตัวก่อนนะครับ6ตัวที่เหลือค่อยมาเอาอีกนะครับ ก็จัดไปครับตามนั้น นี่นะครับ4ตัวที่เหลือ ที่จับได้นะครับไม่ใช่ที่เหลือครับที่เหลือมองยังไม่เห็นนะครับมันวิ่งเข้าในป่านะครับ ก็เป็นลูกผสมนะครับมีเชื้อป่านะครับแต่ว่าไม่ใช่ไก่ป่าเพราะว่าเลี้ยงอยู่บ้านนะครับ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ก็กำลังสวยเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมานะครับบ้านผมมีทุกรุ่นนะครับ มีทั้งสีสาและสีป่านะครับไก่ต่อไก่แจ้ไก่สวยงามนะครับ นกเขาก็มีนะครับแต่ว่า ก็ มีแต่พวกที่เด็ดด้วยนะครับแล้วก็ ที่ผมเลี้ยงไว้ต่อเองนะครับยังไม่ได้แบ่งนะครับ ก็มีจะแบ่งอยู่นะครับ ในของทีมงานเดียวกันมีหลายตัวอยู่นะครับ ก็อยู่หลายบ้านนะครับวันนี้ก็คงได้จับแค่4ตัวก่อนนะครับนี่นะครับกำลังรัดอยู่นะครับ ทีแรกว่าจะเอาแค่4ตัวนะครับเลยเห็นตัวนี้งามนะครับเลยอยากจะให้น้องๆในทีมงานไปเลี้ยงนะครับก็เลยกำลังรัดอยู่นะครับ2นิ้วหน่อยครับลูกพี่ นี่กาไทยบ้านนะครับกำลังรัดอยู่ ก็ขออภัยนะครับหาก แบบพูดไม่ชัดอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าไล่ไก่มันก็เหนื่อยด้วยนะครับนี่ครับ ก็ให้ไก่ชนเลี้ยงนะครับ เอ้ยไปแล้วไปแล้ว เขาแล้วเร็วๆไอ้กะให้เขาเร็วเร็วเร็ว เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวให้เซียนกล้าเข้าไปนะครับนี่ คอยดูนะครับว่าจะจับไก่ได้ไหมนะครับ อ้าวอย่าให้หลุดได้ลูกพี่ ตอนนี้เซียนกล้ากำลังเข้าไปจับนะครับ ดูแล้วน่าจะหลุดนะครับ ผู้เล่นนะครับ ก็ตัวนี้จะให้เซียนกล้าด้วยนะครับ ไหนมาดูเรื่อง นี่นะครับก็ไก่สาวครับ นี่นะครับ ไก่สาวครับสีสาสวยมาก โอ้แต่เป็นงอนหินนะครับ ก็เป็นงอนคล้ายๆเอ้ยลูกงอนชบาวะ ก็เป็นงอนแบบชบาทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นลูกไม่ใช่ลูกไก่ชนนะครับ เป็นลูกผมเอาไข่มาให้แม่นี้ฟักนะครับ ดูหน้าคนหน่อยครับเป็นไงบ้างครับจับไก่วันนี้2
เนี่ย
นิ้วหน่อยครับ อุตส่าห์ผมให้ไก่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นไก่ต่อเราผู้พิชิตพงไพนะครับเป็นเหล่าของผมเองครับโดยมีไอ้แข้งเหลืองเป็นต้นเหล่านะครับ หลายท่านที่ติดตาม YouTube ช่องเก่าของผมก็น่าจะรู้จักนะครับ ชื่อว่าเจ้าแข้งเหลืองผู้พิชิตพงไพนะครับผมก็เลยตั้งเป็นเหล่าผู้พิชิตพงไพนะครับเราจะมาถามเซียนใหญ่กันนะครับเซียนใหญ่ในเหล่าผมนะครับ ไก่หมานลักษณะเป็นยังไงครับลูกพี่
จะมีคนหมานครับคล้ายๆคิ้ว ที่อยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นไก่ตัวเมียนะครับ
ใช่ครับ มันจะตั้งขึ้นเลยนะครับถ้าเป็นตัวผู้ถ้ามีตัวไหนมีหมานนะครับแต่ว่า แล้วแต่นะครับมันก็ต้องไปพิสูจน์ที่ป่าอีกทีนะครับ
ใช่ครับ ส่วนจะมีเหนียงเนี่ย เหนียงจะเปิดครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับไม่มี
นี่นะครับ ยังมันจะเปิดมาเลยไม่มีนะครับตัวนี้ก็อย่าดราม่านะครับทุกท่านมันเป็น
ครับ
ไก่แจ้นะครับมันไม่ใช่ไก่ชนนะครับ มันเป็นสาวแล้วครับตัวนี้ มันอยู่กับแม่มันติดแม่มันนะครับก็พร้อมผสมครับตัวนี้ นี่ครับผมก็จะให้ก้าไทยบ้านไปพร้อมกับไก่เล็ก ลูกเล็กอีก4ตัวนะครับที่จับไว้นี่ ก็แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะครับไก่ต่อเราผู้พิชิตพงไพก็ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ผม มาร์คไทยบ้านแล้วก็ก้าไทยบ้าน2คนนะครับคนอื่นไม่มีนะครับถ้าท่านใดบอกว่าเป็นเหล่าของผมมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้แบ่งไปนะครับ ถ้าผมแบ่งไปจริงมันต้องมีหลักฐานการคุยกันนะครับตอนแบ่ง นี่นะครับก็เดี๋ยวหาดูอีกนะครับว่าจะให้อีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองหาดูนะครับถ้าจับได้วันนี้ก็จะจับเลยนะครับถ้าไม่ได้วันนี้วันหลังก็มาเอาอีกนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านได้ดูพ่อไก่นะครับพ่อตัวสีสาเป็นเยียนะครับ จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับจะจับให้ดูเฉยนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ให้ก้าไทยบ้านไปนะครับ ก็จะจับให้ดูเฉยนะครับเดี๋ยวให้ก้าไทยบ้านเขาไปจับนะครับ ไป นี่นะครับคนจับของผม ผมไม่ได้เข้าไปจับเองนะครับ ก่อนนู่นนะครับ ไก่เคยมีเฉลยแล้วนะครับแต่ว่ามันห่างสนามไปนานนะครับ อย่าให้รุดเด้อ เดี๋ยวก้าไทยบ้านกำลังจับอยู่นะครับ เอาให้ได้นะลูกพี่
โอ้ยลงนะ อย่าให้มันจับตรงน้ำ ลอง
มาจับดีๆ มาออกมา นี่ครับก็จะออกมาให้ดูข้างนอกนะครับไก่หมันเป็นยังไง มาขึ้นมาถ่ายตรงนี้ มานี่ถ่ายตรงนี้ก็ได้
นี่ตัวนี้มันโอ้ยง่วงเยอะ
โอ้ นี่นะครับเป็นเศรษฐีเลยนะครับในหมู่บ้านผม มีงัวแค่50กว่าตัวนะครับ แค่50นะครับเดี๋ยวมาดูไก่ต่อนะครับมา พี่จับตังลง ก็อาจจะเปรียวนิดนึงนะครับเพราะว่าห่างสนามมานาน นี่นะครับขนหมานจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ต่อนะครับเฉลยก็ประมาณ10 กว่านะครับ นี่นะครับขนหมานจะตั้งขึ้นแบบนี้เห็นนะครับเห็นไหมครับทุกท่านแล้วเหนียงจะเปิดนะครับ ตัวนี้เหนียงก็เปิดอยู่นะครับ มันจะบานออกสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไอเดียนะครับไอเดียของผม ได้มาจากทางภาคเหนือนะครับได้มาตั้งแต่ตอนยังเป็น
หนุ่มๆยังคันนี่ได้ยังคันได้เป็น
หนุ่ม หนุ่มน้อยๆนะครับหนุ่มน้อยๆตอนนี้ก็ อายุปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับก็มีเฉลยแล้วเดือยแหลมนะครับ นี่ครับแข้ง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับต้นเหล่าพ่อไก่นะครับ ไม่ใช่ต้นเหล่านะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมเอาเข้าจาก ที่อื่นนะครับมาเพื่อพัฒนานะครับหูก็ใหญ่นะครับขาวเต็มใบ มีลูกมันแบบนี้อีกหนึ่งตัวนะครับท่านใดที่อยากได้นะครับสีเหมือนกันเสียงเหมือนกันเลยนะครับแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ
ทุกอย่างเหมือน
ใช่ครับเหมือนทุกอย่างเลยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ
ถอดแบบพ่อมาเลยครับ
ท่านใดอยากได้ก็ลองสนใจ ถ้าพูดผิดครับขอโทษขออภัยถ้าสนใจก็ลองติดต่อมาดูนะครับ ราคาก็เกือบเกือบพันนะครับ สีอะไรก็แบบนี้เลยนะครับเป๊ะๆไก่ตัวนี้ผ่านทั้งเสียงดีนะครับขันทีอีกต่างหากแต่ว่าแถวบ้านผมพอดีว่ามันไม่มีสนามแข่งขันนะครับ ถ้าแถวไหนมีสนามแข่งขันก็สามารถเอาไปแข่งขันได้นะครับ นี่ครับให้ดู นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปจับไก่ที่ผมจะให้กล้าไทยบ้านทั้งหมดมาถ่ายนะครับ นี่นะครับเราก็จะพามาดูนะครับไก่ที่กล้าไทยบ้านจะได้ไปวันนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ตัว นี่นะครับก็มีลูกตัวสาที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ
สาหมดครับ
ก็เป็นสีสาหมดนะครับแล้วก็มีไก่สาวนะครับ ก็
มันอยู่ในหม้อ
มองเห็นไหมวะ
มีเห็น
ก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับก็ตัวนั้นแหละครับที่ผมถ่ายให้ดู ก็มี เท่านี้นะครับเพราะว่ายังจับไม่ได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจับได้หรือว่ากล้าไทยบ้านมาช่วยจับวันหลังก็จะให้ไปนะครับรุ่นนี้มี10 ตัวนะครับ ผมก็จะให้ไปหมดเลยนะครับนี่ครับไก่ที่ได้
ก็ขอบคุณมาร์คไทบ้านครับที่ให้ครับที่ให้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับเขาให้เองนะครับ
ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะครับอยู่ด้วยกันมา
ก็ขอบคุณมากครับ
นานแล้วนะครับก็ ถือว่าแบ่งกันไปเล่นนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับไก่ต่อเหล่าผู้พิชิตพงไพรนะครับวันนี้ ก็ชูนิ้วโป้หน่อยครับ
ชูได้ไกลอยู่
<laughs> ก็ไก่เต็มมือนะครับผมให้ไปเต็มไม้เต็มมือนะครับ ก็นี่นะครับเป็นไก่ที่จะให้ก้าไทยบ้านไปนะครับเป็นไก่สาว1 ตัวนะครับไก่รุ่นน้อยอีก4 ตัวนะครับแต่ว่าจะให้10 ตัวอยู่นะครับแต่ว่ายังจับไม่ได้ครับวันหลังก็มาจับใหม่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ หากกล้องมืดมองไม่เห็นก็เพราะว่ามืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับ นี่แหละครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามไก่ต่อเราผู้พิชิตพงไพด้วยนะครับ ได้ทั้งต่อและแข่งขันสวยงามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ 0652493719 Facebook ก็มาร์คไทบ้านนะครับ ID Line ก็ mark070245 นะครับ ติดต่อมาได้ทั้งนกทั้งไก่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากให้ผมทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ เพราะว่าปกติผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ นกเขาเกี่ยวกับไก่เกี่ยวกับการทำมาหากินวิถีชีวิตบ้านๆนะครับ เกี่ยวกับอาหารนะครับ